คลิปนี้เราจะมาสร้างแบบกระโปรงทรงเอขอบปีนในตัวค่ะ วัดจากริมกระดาษลงไป5เซน 5เซนนะคะ อันนี้เป็นเส้นเอวนะคะ วัดจากเส้นเอวลงไป10เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก10เซนเป็นเส้นสะโพก20เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ10เซนเป็นเล็ก20เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่10เซนเป็นสะโพกเล็ก20เซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ ตีเส้นค่ะ สะโพกเล็ก แล้วก็ตีเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ วัดความยาวกับความยาวกระโปรงของเรายาวอยู่ที่57 57นะคะ ตีเส้นค่ะ ตีเส้นตรงเลยค่ะ พอได้ความยาวแล้วเราก็ตีเส้นตรงนะคะ เรามาหาเอวของเราค่ะ เอวของเราอยู่ที่68นะคะ บวก68หาร4บวก3ค่ะ68หาร4ได้17บวก3เท่ากับ20ค่ะ มาหาเส้นสะโพกเล็กนะคะ เส้นสะโพกเล็กของเราอยู่ที่91ค่ะ บวก3หาร4เท่ากับ 23.5 ค่ะ สะโพกเล็ก ส่วนสะโพกใหญ่ของเราอยู่ที่95ค่ะ สะโพกใหญ่95บวก3เท่ากับ98 98หาร4ก็ได้ 24.5 ค่ะ สะโพกใหญ่ของเรานะคะได้ 24.5 ค่ะ เราก็วัดจากริมกระดาษเข้าไปเส้นเอว20ค่ะ ที่เราหาไว้นะคะ เส้นเอวของเราได้20ค่ะ จุดค่ะ สะโพกเล็กของเราได้ 23.5 นะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามาแล้วก็จุดค่ะ สะโพกใหญ่ของเราวัดจากริมกระดาษเข้ามา 24.5 ค่ะ แล้วก็จุดค่ะ เราก็จุด 24.5 ลงไปอีก3เส้นค่ะ 24.5 ค่ะ 24.5 ค่ะ เรานำไม้บรรทัดโค้งมาโค้ง ตามเส้นที่เราจุดไว้นะคะ เอวลงถึงสะโพกเล็กและสะโพกใหญ่ค่ะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดตีเส้นที่เราจุดออกไปค่ะ เท่ากับเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ 24.5 เสร็จแล้วเราวัดจากเส้นสะโพกใหญ่ออกไปนะคะ ตรงชาย วัดออกไป5เซนค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ ตีเส้น ให้มันบานออกไปค่ะ เป็นทรง A ค่ะ วัดขึ้นมา1เซนนะคะ จากชาย เอาไม้บรรทัดมาโค้ง ใหม่นิดนึงค่ะ ให้เขาโค้งขึ้นไป1เซนค่ะ เสร็จแล้ววัดเข้ามา1เซนค่ะ เก็บกลางหลังนะคะ วัดเข้ามา1เซนเก็บกลางหลังค่ะ ตีเส้นลงไปถึงเส้นสะโพกใหญ่นะคะ1เซนตีลงมาถึงเส้นสะโพกใหญ่ค่ะ วัดจากริมกระดาษเข้ามา11เซนค่ะ11เซนนะคะ อันนี้เป็นเส้นกลางเกล็ดนะคะ กลางเกล็ดกระโปรง กระโปรงตัวนี้เราทำเกล็ดเดียวนะคะ หน้าหลังเกล็ดเดียวกันค่ะ เกล็ดของเราใหญ่อยู่ที่2เซนครึ่งค่ะ ใหญ่อยู่ที่2เซนครึ่งนะคะ แบ่งฝั่งละ 1.25 ค่ะ เกล็ดหน้าจะอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กนะคะ เกล็ดหน้าจะอยู่ที่เส้นสะโพกเล็กค่ะ ตัดเกล็ดอยู่ที่เส้นสะโพกเล็ก ส่วนเกล็ดหลัง จะวัดลงไป2เซนจากเส้นสะโพกเล็กนะคะ แล้วก็ตัดเกล็ดหลังค่ะ เกล็ดหลังจะยาวกว่าเกล็ดหน้า2เซนนะคะ วัดจากเส้นเอวขึ้นมาเป็นเอวปีนนะคะ3เซนครึ่งค่ะ วัด3เซนครึ่งนะคะ เป็นเอวปีนค่ะ วัดจากเส้นเอวของเราขึ้นมาเป็นเอวปีน3เซนครึ่งนะคะ ตีเส้นค่ะ ตีเส้นตรงเลยค่ะ วัดจากริมกระดาษ อันนี้3เซนครึ่งนะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามา1เซนค่ะ ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตีตรงขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงเกตตีตรงขึ้นมาค่ะ แล้วก็วัดออกมา 1.25 1.25 เป็น2เซนครึ่งค่ะ เท่ากับข้างล่างเลยนะคะ แล้วตีตรงขึ้นมาค่ะ วัดจากริมกระดาษเข้ามา20เซนค่ะ เท่าเอวที่เราหาไว้ค่ะ วัดเข้ามา แล้วก็ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ ตีฉากขึ้นมาเลยนะคะ ตีตรงขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราปิดเกล็ด แต่งเอวนิดนึงค่ะ ปิดเกล็ด แต่งเอวนิดนึง แต่งขอบเอวนี่ค่ะ แต่งเอวนิดนึง ค่ะ นี่ค่ะ แต่งเอวแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตัดตามรูป เสร็จแล้วเราก็ตัดตามรูปที่เรา ออกไว้เลยนะคะ ตัดตามรูปเลยค่ะ โค้งแต่งช่วงเอวนิดนึง ไม่ให้เขาหักมุมอะค่ะ แต่งช่วงเอวนิดนึง ไม่ให้เขาหักมุม นี่ค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตามรูปที่เราสร้างไว้ ตัดออกมาตามรูปที่เราสร้างไว้เลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พอสร้างเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กระโปรงจะไม่บานมากนะคะ เป็นทรงเอ เป็นขอบปีนในตัวค่ะ เป็นทรงเอใส่สบายๆ พอเสร็จแล้วเราก็มา ปิดเกล็ดค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มาปิดเกล็ดนะคะ เพื่อจะทำสาบกับขอบเอวปีนค่ะ แล้วก็ปิดเกล็ดค่ะ เอากระดาษมา เราวัดจากเส้นเอวขอบปีนลงไป4เซนครึ่งนะคะ วัดจากข้างบนลงไป4เซนครึ่งค่ะ4เซนครึ่งค่ะ ตีเส้นค่ะ ตีเส้น เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษมาลง กิ้งออกมาตามรอยที่เรา วัดไว้นะคะ กิ้งออกมาตามเส้นข้างบนเลยค่ะ กิ้งออกมาค่ะ กิ้งด้านข้าง กิ้งตามเส้น อันนี้จะเป็นเส้น เอว กิ้งออกมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตีเส้นใหม่ค่ะ ตีเส้นใหม่นิดนึง นี่ค่ะ เราก็มาตีเส้นใหม่นิดนึง ตีให้เป็นเส้นตรงค่ะ เสร็จแล้วเราก็วัดจากเส้นที่เราตีลงไป4เซนครึ่ง 4เซนครึ่งเท่าที่เราวัดไว้ตั้งแต่ที่แรกค่ะ แต่งใหม่นิดนึง นี่ค่ะ แต่งใหม่นิดนึง นี่ค่ะ แต่งใหม่นิดนึง อันนี้เราก็ขีดเส้น แผ่นหน้า แผ่นหลังแล้วก็แผ่นหน้านะคะ ด้านหลัง ถ้าด้านหลังของเราจะตัดเป็น2แผ่นนะคะ ด้านหน้าจะ ตัดเป็นสันทบนะคะ เวลาวางผ้านะคะ วางผ้าด้านหน้าจะตัดเป็นสันทบ ส่วนด้านหลังจะตัดเป็น2ชิ้นนะคะ ชิ้นหลังจะต้องเผื่อผ้าด้วยนะคะ เผื่อผ้าให้ยื่นออกมาค่ะสำหรับกลับลงไปอยู่แถวซิป อันนี้คือสันทบชิ้นหน้านะคะ คือเส้นด้านหน้าเลยค่ะ ชิ้นหน้าจะใหญ่กว่าชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังจะเล็กกว่า แต่ก็ต้องเผื่อผ้านะคะ ชิ้นหลังเผื่อผ้าออกมาค่ะ นี่ค่ะ จะต้องเผื่อผ้าออกมานะคะ ชิ้นหลัง ส่วนชิ้นหน้าก็สันทบเลย เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ เสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ